ซุปเปอร์โบ๊ทภูมิใจเสนอเนินเนินเนินสวัสดีครับผมโบ๊ทนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสั่งเสื้อหรือว่ากระเป๋าของ LINE MAN กันครับว่าจะมีวิธีการสั่งแบบไหนครับผมเพื่อไม่เป็นการรอช้าเข้าไปเลยครับโดยขั้นตอนแรกนะครับเราต้องเข้าเพจของ LINE MAN ก่อนนะครับผมเข้าไปเลยและนี่คือหน้าตาของเพจของ LINE MAN นะครับหลังจากเข้ามาหน้าเพจเลยนะครับผมอยากให้ทุกคนนะเข้าไปที่ช่องแชทกับเพจนะครับหลังจากเข้ามาแล้วใช่ไหมครับให้ทุกคนกดตรงที่เขียนว่าเข้าสู่หน้าร้านออนไลน์ครับกดเข้าไปเลยครับผมปักเขาให้หลังจากกดเข้ามาแล้วใช่ไหมครับทางแชทนะครับมันจะส่งข้อความหรือเป็นลิงก์ให้เรานะครับเข้าไปสู่หน้าร้านออนไลน์แล้วกดเข้าไปครับตรงนี้หลังจากที่กดเข้ามาแล้วใช่ไหมครับทุกคนก็จะเห็นตรงที่ว่าไม่ว่าจะเป็นเสื้อกระเป๋าหรือว่าเป็นเซ็ตนะครับทุกคนสามารถเลือกซื้อได้เลยครับผมว่าอยากจะซื้อแบบไหนแล้วก็กดตรงที่ทุกคนต้องการครับแต่ส่วนตัวผมนะเอาแต่เสื้อก่อนนะครับผมหลังจากที่กดเข้ามาแล้วใช่ไหมครับให้ทุกคนนั้นกรอกรายละเอียดที่รายละเอียดเก็บเสื้อนะครับผมให้ครบถูกต้องนะไม่ว่าจะเป็นไซส์จะเป็นจำนวนนะครับกรอกเข้าไปเลยแต่สำหรับผมนะผมเป็นไซส์ L แล้วก็1ตัวนะครับผมเน้นย้ำว่าถ้าเกิดสั่งเสื้อนะครับผมสามารถสั่งได้แค่6เดือนต่อ1ตัวนะครับแล้วกดไปเลยครับแล้วกดเพิ่มไปในตะกร้าเลยครับผมหลังจากที่ทุกคนกดเพิ่มในตะกร้าเลยครับดูตะกร้าสินค้าครับกดเข้าไปเลยหลังจากนั้นครับผมให้ทุกคนนะครับ เช็ครายละเอียดให้ครบครับว่าสิ่งที่ลูกค้าหรือว่าสิ่งที่พี่ๆไรเดอร์ครับต้องการที่จะซื้อนะครับผมครบถูกต้องหรือเปล่าจากนั้นครับผมให้กดยืนยันรายการครับหลังจากที่กดยืนยันรายการแล้วใช่ไหมครับผมแล้วให้ติ๊กตรงที่เครื่องหมายว่าเป็นส่งเป็นแบบ Express นะครับแล้วก็กดยืนยันด้านล่างครับหลังจากนั้นครับทางเพจจะให้ พี่ๆนะครับกรอกข้อมูลที่อยู่ของพี่ๆไรเดอร์ทุกคนครับเพื่อที่จะส่งสินค้ามานะครับผมก็กรอกไปและที่สำคัญครับ ID LINEMAN ให้ทุกคนนะครับผมเข้าไปที่แอป LINEMAN ของพี่ๆไรเดอร์นะครับที่ขับนะครับเมื่อเข้ามาแล้วครับให้กดด้านขวาล่างและหลังจากนั้นก็กดคัดลอกครับที่เขียนว่า ID ของพี่ partner หรือว่า ID ของ LINE MAN ครับหลังจากคัดลอกมาเลยใช่ไหมครับผมให้กดวางหลังจากกดวางเสร็จใช่ไหมครับให้กดยืนยันแล้วก็หน้าตาก็จะเข้ามาในประมาณนี้ครับนี่คือสามารถดูออเดอร์แล้วนะครับผมหลังจากที่เข้ามาหน้านี้แล้วใช่ไหมครับผม รอให้ทางร้านหรือทางเพจนะครับยืนยันการสั่งสินค้าแล้วทางเพจจะส่ง QR code ครับให้เราชำระเงินนะครับเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับสำหรับการสั่งอุปกรณ์ของ LINE MAN และผมอยากจะมาบอกครับว่าผมตอนนี้นะครับสั่งอุปกรณ์ LINE MAN ไปทั้งหมด7ครั้งครับผมเน้นย้ำว่า7ครั้ง และถูกยกเลิกทุกครั้งครับไม่ว่าจะเป็นครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5ครั้งที่6ครั้งที่7แต่ครั้งหลังๆครับไม่ว่าจะเป็นครั้งที่6มีการแจ้งเตือนมาว่าออเดอร์ถูกยกเลิกไม่ว่าจะเป็นเหตุผลว่าสั่ง6เดือนได้1ครั้งจำนวนชิ้นมากเกินไปเลยประมาณนี้ก็แบบ เหมือนเป็นข้ออ้างอะทุกคนมันก็ส่งมา และสำหรับครั้งล่าสุดก็คือครั้งที่7ครับผมออเดอร์ถูกยกเลิกโดยให้เหตุผลว่าสินค้าหมด หลังจากนั้นผมก็ไม่สั่งอีกเลยทั้งหมด7ครั้งทุกคนผมขอเน้นว่าครับผมสั่งเสื้อ LINE MAN ยากมาก โดยที่เพื่อนๆเห็นครับว่าผมใส่อยู่นี่แล้วเอามาจากไหน ผมสั่งในเพจครับมือสอง พี่ๆลองทายดูครับว่าผมซื้อมาเท่าไหร่ตัวนี้ สภาพมือสองครับมีเย็บตะเข็บเล็กน้อย โดยผมก็ซื้อมายังไม่นานนะครับผมตัวนี้ราคา 700 บาทครับผม นี่คือมือสองครับ 700 บาทและถ้ามือหนึ่ง499 แต่มันหาซื้อไม่ได้ครับ ไม่ว่าจะ หาซื้อตามเพจหรือว่าอะไรหรือว่า LINE MAN ที่ยังไม่มีเสื้อเลยไปสั่งก็สั่งไม่ได้ ผมจึงจำใจที่จะต้องซื้อตัวนี้ครับผม 700 บาท เพื่อที่จะมาใช้ในการส่งอาหาร LINE MAN ครับผม โดยตัวนี้นะครับผม คิดว่าค่อนข้างจะสภาพประมาณสัก 70% นะครับผมเพราะมันจะมีรอยเย็บอยู่ด้านในรอยขัดนิดหน่อย แต่มันเป็นมือสองก็โอเค แต่ราคามันก็สูงถือว่าสูงไหมผมว่านะ มันไม่ถึงกับสูงนะ เพราะว่าคนหาซื้อค่อนข้างที่จะเยอะมาก เป็นเสื้อ LINE MAN ที่หาซื้อเยอะมากและสั่งยากมาก สาเหตุที่ว่ามันยากก็เพราะว่ามันจำกัดจำนวนครับผม พี่ไรเดอร์หนึ่งคนสามารถสั่งได้1ตัวภายในระยะเวลา 6 เดือน นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ ลำบากสำหรับพี่ๆไรเดอร์เหมือนกับเสื้อหายแบบนี้ครับก็ต้องรอหรือว่าต้องซื้อของมือสองและถ้าเกิดพี่ๆคนไหนครับผมทราบวิธีการสั่ง หรือว่าแบบรู้ว่าวิธีการสั่งเสื้อผ้าทางเพจหรือว่า อะไรยังไงก็สามารถช่วยครับผมคอมเมนต์เพื่อเป็นความรู้สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับเผื่อแบบบางคนก็แบบหาวิธีว่าเอ้ย สั่งเสื้อผ้าจากแบบตามเพจของ LINE MAN อย่างไร เพื่อให้ได้ของครับผม และถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง SUPER BOTH นะครับผมบ๊ายบาย